ประธานในพิธีทั้งหมดตรง ตรงสมานฉันท์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ภาคที่สาม ได้พิจารณาคัดเลือกให้กับประชาชนในพื้นที่ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารโดยสื่อมวลชนจังหวัดน่านได้รับพิจารณาคัดเลือกจำนวนเจ็ดคนดังนี้ ผู้ร่วมพิธีตามลำดับขออนุญาตเรียนเชิญครับ น่าน น่าน นาย สื่อมวลชนประเภทสิ่งพิมพ์ดีเด่น สื่อมวล นายอภิญญาเดชาติวงศ์
ทหารและเพื่อนสื่อมวลชนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็ พวกเราได้รับ ในครั้งนี้นั้นคือท่านแม่ทัพภาคที่สามท่านพลโทอภิเชษฐ์ สุขศักดิ์ท่านได้ เล็งเห็นความสำคัญแล้วก็ท่านได้กรุณา ดำเนินการให้ ทางกรมนจังหวัดกลับไปก็คือ ใน เป็นสิ่งที่เป็นข้อคิดข้อเตือนใจในการดำเนินการใน ลำดับต่อไปก็คือพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ครับ ในเรื่องนี้นั้นทาง แม่ทัพภาคที่สามผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามท่านพลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์นะครับท่านก็ได้มี เล็งเห็นความสำคัญของการ ที่สื่อต้องไป ดำเนินการด้วยความตั้งใจวิริยะอุตสาหะนี้ก็เลยท่านก็เลยได้ มอบใบประกาศอันนี้มาให้ทางกรมนเนี่ยเป็นผู้ผู้แทนมอบให้กับทางสื่อในจังหวัดนั้นๆนะครับเพื่อ ตั้งใจดำเนินการแล้วก็ดำเนินการด้วยความเสียสละอดทนนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ท่านเล็งเห็นความสำคัญของของสื่อมวลชนในพื้นที่ครับขอบคุณครับ